ครับ
ตะกร้าที่ทำจากเส้นพลาสติกค่ะ
อืม
พาไปดูอาชีพของคุณพี่ดวงใจรักษายศนะคะ เป็นประธานกลุ่มแม่บ้านอยู่ที่บ้านทุ่งกงค่ะ ตำบลทุ่งกงอำเภอกาญจนดิษฐ์นะคะ สุราษฎร์ธานี
อ่า
คือเดิมทีเนี่ยนะคะ ชาวบ้านเขาก็มีอาชีพทำสวนยาง พอว่างก็
อืม
ไม่รู้จะทำอะไรเนาะเออก็มีแนวคิดว่าอยากให้แม่บ้านเนี่ยได้มีรายได้เสริมค่ะ
อืม
บางคนก็ดูแลผู้ป่วยติดเตียงอยู่กับบ้านเอ๊ก็มีเวลาว่างๆ
อืม
เอางี้ไหมเราไปเอาเส้นพลาสติกเนี่ยมาให้เขาถักเขาทอ
อืม
กลายเป็นภาชนะที่สามารถหิ้วไปใส่ของได้โดยเฉพาะกระเป๋านะคะ
ครับ
คน เอาอย่างนี้ผู้หญิงอ่ะร้อยทั้งร้อยชอบถือตะกร้าใส่ของหรือว่ากระเป๋าใส่ของแน่นอน
อืม
ถือว่าเป็นปัจจัยที่หกเลยก็ว่าได้นะคะนอกจากโทรศัพท์มือถือแล้วเนี่ยนะ
ครับ อือฮึ
ก็คิดว่านี่แหละต้องเป็นของที่มันทนหน่อยไม่ขึ้นรา ที่สำคัญอย่าแพง ก็เลยเอาเส้นพลาสติกเนี่ยนะคะ เอามาทำเพราะว่าเขาเขาไม่ซับน้ำอ่ะมันไม่ต้องเปียกไง แล้วก็ทนทานด้วยนะคะ ตอนนี้สมาชิกมี สิบห้า คนแล้วนะคะ อายุตั้งแต่ ยี่สิบห้า ไปจนถึง เจ็ดสิบ ก็มาช่วยกันถักแบบนี้ได้ ส่วนใหญ่ก็อาชีพกรีดยางดูแลผู้สูงอายุดูแลผู้ป่วยติดเตียง ก็มาฝึกทำค่ะ ฝึกกันจนสามารถตอนนี้นะคะ รวมกันมาเป็นปีแล้วค่ะ หลายคนชำนาญมาก กลายเป็นกระเป๋าพลาสติกที่ขายได้นะคะทำรายได้ให้ต่อคนเนี่ยเดือนหนึ่ง สามพัน สี่พัน
อื
ก็ถือว่าพออกพอใจกันมาก
ม
เพราะว่าเป็นเวลาว่างจริงๆนะคะ นอกจากงานประจำดูผลงานนะคะ
ครับ อือฮึ
ที่สำคัญคือทำที่บ้านเลยค่ะ
อืม
นะมี สาม ขนาดนะคะ ใบเล็ก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ใบกลาง สองร้อยห้าสิบเก้า ใบใหญ่ก็แค่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ เขาก็จะใช้สายถัก อ่าแล้วก็มีหนังมาประกอบด้วย บางทีก็มีผ้ามาผูกให้สวยงาม สีสันกลายเป็น โอ้ เป็นโอท็อปไปเลยค่ะ คุณกำภู เป็นกระเป๋า
อืม
handmade นะคะ ท่านไหนสนใจอยากจะได้ อุ้ยสีเขียวนี่ก็สวยนะ พอผูกผ้าเข้าไปแล้วดูแพงขึ้นมาเลย
ครับ
แต่จริงๆไม่แพงนะ
อืม
สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย เท่านั้นเองค่ะ ติดต่อพี่ดวงใจได้เลยนะคะ เป็นประธานกลุ่มนะคะ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก กระเป๋าสาน handmade by ทุ่งกงค่ะอ่ะ ไปฟังท่านประธานเล่าให้ฟังนะคะ
เรื่องกระเป๋า ผู้หญิงเราเนี่ยไปไหนก็ต้องหิ้วกระเป๋าไปตลาดก็หิ้วกระเป๋าไปห้างไปไปที่ไหนคือกระเป๋าเป็นปัจจัยที่หกไปแล้ว <laughs> นะคะก็เลยคิดว่ากระเป๋าแต่ ทำยังไงให้ทนทาน ทำยังไงให้มัน มีมีความรู้สึกว่าไปตลาดแล้วเจอฝนก็ไม่เปียกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ขึ้นราแล้วก็เก็บไว้ได้นานนะคะ
ทำไมจึงเอาพลาสติกมาทำกระเป๋า
เพราะมันไม่เปียกแล้วก็ทนทานนะคะ
มันก็แปลกนะ แล้วเรามีได้มากกว่าหนึ่งใบด้วยนะคะ
อืม
คุณกำภูผู้หญิงเนี่ยนะ
ครับ
กระเป๋าเนี่ยเต็มบ้าน
เออ
กระเป๋ารองเท้า
ก็เอาไว้สลับเวลาแต่งตัวแบบน
อ่าสีนี้
ี้ งานแบบนี้
อุ้ยสีขาวสีเขียวก็นี่นี่นี่สีขาวสวยค่ะ
กิจกรรมเช่นนี้อืม แล้วนอกจากแบบแล้วยังมีเล็กใหญ่ด้วยนะ
ใช
เพ่ราะฉะนั้นมีได้มากกว่าหนึ่งแน่นอนสำหรับกระเป๋านะฮะ
ค่ะ
อุ้ยอย่าว่าแต่ผู้หญิงเลยคุณรัชนี
อืม ค่ะ
ผู้ชายก็เหมือนกัน เพราะว่ามันแต่ละงานมันมันแล้วแต่กิจกรรมด้วยนะ
ผู้ชายต้องถือกระเป๋าเข้ากับงานด้วยเหรอคะ
เออ เอาก็กระเป๋าถ้าเราจะไปเล่นกีฬา
เออ
เราก็ต้องมีกระเป๋าที่มันออกสปอร์ตสปอร์ตหน่อยใช่ไหม
อ๋อ
แต่ถ้าเราจะไปเที่ยวนะครับ มันก็มีกระเป๋าอีกแบบหนึ่งที่แต่งตัวทะมัดทะแมงเดินทาง
อ่า
ถ้าจะไปบุกป่าผ่าดงแบบ
อ๋อ
adventure กระเป๋าอีกใบหนึ่งนะฮะมันจะต้อง โอ้โห
อืม
มันเยอะนะ
จริงเหรอคะ
เออ ในชีวิตคนเรามันเยอะนะครับ
เออ ผู้ชายก็เป็นเหมือนกันเนาะ
เออไปอยู่วัดก็อาศัยย่ามพระก็มีนะครับ มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนี่ไหม
<laughs>